สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเราครับช่องพลายสมโชคครับผม นี่มาอัปเดตครับ การรักษา น้องสมโชคครับ พังทองคำ ตอนนี้น้องสมโชคครับเปลี่ยนการรักษา จากวันหนึ่งหยอด2ครั้งก็ตอนนี้ลดเหลือ วันละครั้งนะครับ คุณหมอบอกว่าจะลองดู การตอบสนองครับผมว่าถ้าเรา หยอดครั้งหนึ่ง มันจะมีผลอะไรไหมครับ ดวงตาของน้องครับก็ใสขึ้นครับผม แต่ว่าก็จะช้ากว่าทองคำครับพังทองคำ สำหรับพังทองคำก็ใกล้จะหายดีแล้วนะครับ ตอนนี้ ถือว่า ได้ 70% แล้วครับ พังทองคำครับผม ใกล้จะหายแล้วคุณหมอว่าสักอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ก็น่าจะกลับบ้านได้ครับ แต่สมโชคนี่ก็ ต้องดูอาการไปเรื่อยๆครับ หมอสมโชคกินเก่งนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อน้องขุมทรัพย์นะครับที่ สั่งแตงโมครับ <coughs> สั่งแตงโมให้ น้องสมโชคพังทองคำครับแล้วก็ แม่กำไรครับได้ กินครับผม แม่บุญมาด้วยครับ <coughs> แตงโมปลอดสารพิษนะครับเพราะว่าเจ้าของไร่ครับบอกว่าไม่ได้ ปลูกธรรมชาติครับ ได้ใช้สารเคมีครับผม <coughs> ส่วนอาการควานครับไม่หายขึ้นเลยครับผมไม่หายดีขึ้นครับ ก็ขอขอบคุณ FC ครับที่เป็นห่วงครับผม ที่เป็นห่วงก็ขอขอบคุณมากครับผมก็ พยายามรักษาสุขภาพครับ รักษาสุขภาพครับดื่มน้ำอุ่นทุกวันครับ อาการก็ยังไม่ดีขึ้นพออากาศเย็นๆหน่อยก็จะไอครับ ขอขอบคุณครับผม FC ที่ใจดีทุกท่านครับ ที่เป็นห่วงครับผม ไปดู พังทองคำนะครับ ตอนนี้สับปะรดก็หมดแล้วครับ สับปะรดของพังทองคำและน้องสมโชคครับหมดแล้ว ก็ ตัดหญ้าครับตัดหญ้ามาเสริมตัดหญ้าเกี่ยวหญ้า แตงโม ของ พ่อน้องขุมทรัพย์ครับ ขอบคุณมากครับผมที่ ซื้อแตงโมมาให้ พังทองคำและสมโชคครับผม จ้าแล้ว <coughs> สูงมาสูง <coughs> อันนี้ได้กินด้วยครับท้องป่องเลยครับ กินทั้งวันครับ ท้องป่องเลย นี่อาการใกล้จะดีขึ้นแล้วครับ สำหรับ ทองคำนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ ยังหยอด2 เวลานะครับ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับ <coughs> อาการที่เป็นเหลืองๆก็หายแล้วครับเหลือนิดนึง <coughs> ที่ดูเป็นน้องครับเหลือนิดเดียวครับ ใจกับพังทองคำด้วยครับ จะได้กลับบ้านแล้ว ขอครับ ขอกินทั้งวัน <coughs> แตงโมมี น้ำเยอะครับ ทางของเราก็ไม่กล้าให้กินเยอะครับ ถ้าช่วงไหนที่อากาศร้อนๆก็ ถ้าเรากินอะไรที่เป็นน้ำเยอะก็อันตรายครับ เป็นอาการท้องเสียได้ครับ ก็ต้อง ให้กินผสมกับอย่างอื่นไปด้วยครับ เป็นหญ้าเป็นหญ้าครับ สับปะรดครับ นะครับหญ้า ไม่ใช่เนเปียนะครับ ชื่อหญ้าจำไม่ได้ครับความจำไม่ได้ ครับ ครับ ดูสมโชคครับพอเห็นแตงโมครับเอาใหญ่เลยครับ กินเก่งมากครับ ครับเร็ว ครับ ดีครับเร็ว เก่งๆครับ น้องสมโชค มาทักทายกันยามดึกนะครับ ก็มาดูน้องทองคำครับผม ก็ต้องขอขอบคุณครับ FC ที่ใจดีทุกท่านครับผม ที่ให้กำลังใจเรามาตลอดครับ ขอให้ FC ทุกท่านครับ มีแต่ความสุขครับ ความเจริญครับผม อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำร่ำรวยรวยทุกท่านครับผม สุดท้ายนี้ก็หลับฝันดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องพลายสมโชคด้วยครับผม สวัสดีครับ